น้ำเพชรไว้ป่ะนะเพชร ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดไม้ขึ้นไปตลอดนะครับ แพทสู้เปล่านะแพท และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงชั้นห้าแล้ว น่ากลัวบ้างนะแพท ไม่น่ากลัวนะระเบียงนี้น่าจะแข็งแรงนะ ตรงนี้นะเสี่ยว
แล้วเขาก็ยังได้เขาดู
ตอนนี้เราออกจากน้ำตกถ้ำพระแล้ว แล้วก็กำลังจะไปที่ภูทอกนะครับ
เลี้ยวซ้าย
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด นาที ภูทอกห่างจากน้ำตกถ้ำพระ สิบเจ็ด กิโลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานจอดรถภูทอกแล้วนะครับ กำลังจะเดินขึ้นไปด้านบน แต่เดินอยู่ก็เห็น วิหารตรงนี้สวยงามมาก เราพาไปชมบรรยากาศนะครับ วิหารนี้ ก็สวยงาม ตรงนี้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์เจดีย์มรรคแปดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาชมด้านใน เดินขึ้นไปบนภูทอกก่อน ด้านหน้าก็จะเป็นลานน้ำพุนะ เป็นอ่าสระ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบน ภูทอกดู ไปเดินขึ้นไปด้านบนว่าไป แบบไหน ด้านบนภูทอกน่าจะไม่ไม่ไกลไหม เดินมาสักหน่อยก็เจอกับ เหมือนกับถ้ำนะ ถ้ำ เนี่ยทางขึ้น อันนี้ทางขึ้น ทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้ ทางขึ้นภูเขา เดินเข้ามาหน่อยนึงก็เจอกับ ประวัติ ความเป็นมา ของวัดภูทอก อ่ะเดินขึ้นไปต่อเลยไป ข้างบนจะเป็นยังไงเดินขึ้นไปต่อเลยครับ ไปทางไหน
ไม่รู้
ทางไม่น่า ไม่น่าจะร้อนนะ
ไม่รู้มันก็
แรกๆทางขึ้นก็จะ สบาย อากาศไม่ร้อนมาก มีร่มไม้อยู่ตลอด อ๋อ จะเริ่มมีบันไดแล้วนำแพทย์นะ ก็จะเริ่มมีบันไดขึ้น ชั้นที่หนึ่ง โอ้ทางขึ้นเป็นบันได ชั้นที่หนึ่ง นำเพชรไว้ก่อนนะเพชร ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดไม้ขึ้นไปตลอดนะครับ ไว้ก่อนนะเพชร เมื่อวานทำนาคาอะไรยังไหวนะ ทางขึ้นบันไดไม้ตลอด โอ้ทางก็ไม่ลำบาก เมื่อวานลำบากวะ ทางเป็นบันไดไม้ขึ้นไป ไม่สูงมาก
สอง
เดินขึ้นมาได้สักพักก็จะ
มีสองร้อย
อ่า
สองร้อยยี่สิบเมตรนะ
ถึงทางขึ้นชั้นสอง เนี่ยทางขึ้นชั้นสองเขาวะ นี่ มา ไป ฉันแต่ฉันไม่มา ถึงทางขึ้นชั้นสองแล้วครับ หยุดผักตรงนี้ก่อนนะแพทย์ อ๋อทางขึ้นก็จะ อยู่ประมาณริมริมเขานะ ทางขึ้นริมเขา เดินขึ้นมาได้สักพักก็มีกับจุดหยุดพัก แพทย์สู้เปล่านะแพทย์ อ่า
เขาพอสู้ ขอขอทำมาที่นี่
ไปเดินต่อนะ หยุดพักนิดนึง หายเหนื่อยยัง
ได้แล้ว เราพักเล็กๆใช่ไหม
ทางก็จะ ไม่ชันมากนะแต่อยู่ ชันชันแล้วก็ลาดลาดชันชันแล้วก็ลาดลาด
เราจะเดินไงล่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นริมผา โอ้ทางก็ขึ้นไปอีก
ทำไมดูมันเหมือนเดินเรียน
ขึ้นมาอีก ตรงนี้เขาเรียกว่าชั้นสี่แล้วนะ ขึ้นมา เดี๋ยวจะเจอชั้นห้าที่จะเป็นเหมือนกับว่าระเบียง ริมผานะ ไป ข้างบน
ทำก็เดินไม่ได้
ไหวปะ และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงชั้นห้าแล้วเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่ เดินวน เดินวนได้ เนี่ยเดินทางนั้น ตรงนี้เป็นถ้ำนะ
จะเข้าไปในถ้ำ
ตรงนี้เป็นถ้ำ
โอ้
เออตรงนี้เป็นถ้ำ ตรงนี้ก็ดูสวยงามมาก แปลกตาเลย
จะเดินน้ำได้ จะเดินเอาไหม
วิวบนนี้ก็สวยงามนะครับ อ่าหนังผักอ่ะ โอ้วิวสวยว่างนี่เย็นสบายเลย ตรงนู้นก็เป็น อ่าที่เรามาจอดรถนะ โอ้ตรงนี้วิวสวย โอ้หายเหนื่อยเลย แล้วก็เราก็จะต้องเดิน ตามระเบียงตรงนั้นไปอีก ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงเหมือนกับว่าเดินชมวิวสวยงามเลย ด้านข้างก็จะเป็นผา วัดภูทอก สวยไปแบบนะ โอ้ unseen unseen เลย อืม น่ากลัวไหมนะแพท
น่ากลัว แต่เขาก็ชอบพาน้องขึ้นที่สูง แต่ก็ได้ เพราะว่าพอพามาด้วยแหละ
แต่ก็วิวสวยเนาะ
อืมพอพามาด้วย
วิวสวย วิวสวย ตรงนี้จะดูเห็นวิวภูลังกาเขียนว่า วิวภูลังกา
วิวลังกา
วิวสวย ตรงนู้นภูลังกาปะ อืม และด้านไกลที่เรามองเห็นนั้นนั่นก็คือภูลังกาน่าจะเป็นภูลังกานะ
อืม มนุษย์มอง
นี่ตรงนี้ ตรงนี้น่ากลัว มันจะเป็นระเบียงไม้อยู่ริมผา ตรงนี้ตรงนี้
ระเบียง
นี่
ระเบียงอย่างนี้
ที่นี่คือ จุดอันซีนเลย เป็นระเบียงไม้
ระเบียง
อยู่ริมผา
ระเบียงนี้
น่ากลัวป่ะนะแพท ไม่น่ากลัวนะระเบียงนี้น่าจะแข็งแรงนะ
ทำไมเขาไม่ทำสอง สองชั้นดีกว่า
โอ้ย น่าเสียวว่ะ ว้าย โอ้โห เฮ้ย
ทำทำก่อน
<laughs> น่าเสียวว่ะ
แต่ที่นี้ก็ที่นั่นเลย
ตรงนี้เออ <laughs> โอ้โห ตรงนี้เราอยู่ โอ้โห น่าเสียวว่ะตรงนี้
โอ้ มันจะเล่นหนัก
เนี่ยเดินตรงไปน่าเสียวไหมนะแพทวะ
อันนี้คือเราวนฉันต้องวนไป
น่า เออเดินวนรอบเขา
วนปะ ตอนนี้ก็ไม่รู้กินอะไรแห้งเลย
นี่นี่ตรงนี้จะเป็นทางวน ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นชั้นฮอกเดินขึ้นชั้นฮอกไม่รู้ว่าพอแค่ชั้นห้า
เอาฉันห้าวะ
อ่ะเดินเดินอีกชั้นห้าอีกสักรอบ นี่เรายังไม่วนรอบเทีย
เขาอาจจะขึ้นไปก็ได้แต่ว่า
โอ้แต่ตรงนี้ว้าดู ดู อยู่ริมเลย
เดี๋ยวเราจะรอมาเล่นวาลงไปเลยเราก็ขึ้นชั้นหกนี้ ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
ขึ้นไปพักก็ได้นะเดี๋ยวค่อย
ทางก็จะเป็นแบบเออมันไม่เหนื่อย
เจ้าเขาก็คือแล้วแต่เขาไม่ได้ทำอะไรที่ผักแล้วอ่ะ
อืมแต่ว่าวิวสวยนะทีเนี้ย วิวสวยมาก
เราจะกินเจ้า ให้มาเป็นหลังนับกันนะ
เพื่อนโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ริมริมเลย ตรงนี้ริมเลย ริมเลย
แล้วก็พูดไม่ออก
โอ้โหทำได้เพื่อ คนทำนี้น่าจะ
เป็นคนที่ปีนป่ายเก่งมากเลย
คนทำทางเดินนี้น่าจะเก่งมากๆนะ
เนี่ยทาง
ตรงชั้นห้าก็จะเป็นระเบียง ให้เดินรอบเขานะมีทั้งชั้นห้าและชั้นหกระเบียงก็จะ มีความสวยงามมีวิวทิวทัศน์ ให้เราดู ก็ว่าหวาดเสียวไป นิดนึง นั่นนะแพทย์พอเดินข้างหน้าวะ อืม แนวทางเดินก็จะเป็นแบบนี้ ไปตลอด
แม่ดูค่ะ
ก็ ทางเดินก็จะเป็น ปู ไม้ ระเบียงไม้ไปตลอดนะ ถือว่า unseen เป็นจุด unseen อีกที่หนึ่ง มาชมวิวทิวทัศน์ ทิวทัศน์ที่นี่ก็ถือว่าสวย แปลกตาดีแปลกตานะนะแผ่นหน้าที่นี้นะ ไม่เคยมา นี่แหละภูทอก นี่ชั้นห้า
ฉันหาฉันหาเธอเสร็จเลยฉันหกตั้งแต่ไหน
เออ โอ้โห ยังไปอีก ว้าตรงนี้ริมริมเลย ตรงนี้ริมเลย
น่ากลัว
ไป เดินไปเรื่อยๆ
ที่มันก็จะวนมามันจะวนมาใช่ไหม
อ่าวนรอบ จุดนี้จุดนี้น่ากลัวที่สุดเลยครับ โอ้ย ระเบียง ติดกับผาเลย แพท <laughs> เดินไปแล้วดิ โอ้ยตรงนี้น่ากลัวว่ะ ติดกับผ้าเลยโอ้ย น่าเสียวว่ะตรงนี้ ไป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  เออตรงนี้น่าเสียว
น่าเชื่อเลยพอก็ยังได้เขาดู ว่าน่าเชื่อมากแค่นั้น
และแล้วเราก็เดินรอบชั้นที่ห้าหนึ่งรอบแล้วนะครับ มันมีทั้งหมด หกชั้น
หกชั้น
และตรงนั้นเป็นที่ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะ นะนะเราเดินมาชั้นที่ห้าด้านล่างด้านบนจะเป็นชั้นที่หก
ทางนี้ทางนี้
อ่าและแล้วเราก็มาถึง
นี
ลงจากภูทอกสำเร็จแน่ป่ะนะแพท
่ เหนื่อย
แน่ไหมสนุกไหม
อ่าน้อยจะทำจริงนะ เนาะเรานอนมากกว่าแม่แต่แม่ขึ้นมาก่อนแล้ว
อ่า ตอนนี้ทริปเที่ยว บึงกาฬก็ลุล่วงไปด้วยดี ไปเที่ยวทั่วทั้งบึงกาฬแล้ว เราผู้พิชิต ทุกอย่าง แล้วก็พรุ่งนี้ ก็เดินทางกลับ แล้วก็จะแวะที่เที่ยวเรื่อยๆ พรุ่งนี้จะมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างก็ รอชมอีกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้เป็นวันที่เจ็ดในการออกเดินทาง
แกยัง
และวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับ
ไม่ไม่ไม่เอาอยู่อันเนอะ
เมื่อวานเรา อยู่จังหวัดบึงกาฬทั้งวันเที่ยวทั้งวัน แล้วก็ออกมาพักที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้เราก็เดินทางกลับลงไปเรื่อยๆ ก็ผ่านเส้นทางเดิม ผ่านจังหวัดขอนแก่นแล้วก็โคราช และจังหวัดขอนแก่นก็ยังมีที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่ยังไม่ได้เที่ยวก็คือพระมหาธาตุแก่นนคร เป็นวัดที่ สวยงาม เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ผู้คนแน่นมาก
คุณมาถึงแล้ว
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลานจอดรถวัดพระธาตุแก่นนครแล้วนะครับ เป็นวัดที่ใหญ่อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยครับ ขับรถผ่านมา เมื่อสองวันที่แล้ว เลยเออผ่านมาอีกรอบเลย อยากจะ แวะมาชมอีกสักครั้ง สวยงามมากครับ วัดพระธาตุแก่นนคร เดินเข้ามาก็ใหญ่โตสวยงามมากครับ เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภายในกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดินทางทางนี้ไหม
ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า ขอพระภิกษุสงฆ์ จงได้โปรดรับ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ หากมีความสุข จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า และทายาทของข้าพเจ้า หากข้าพเจ้าทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากถึงที่สุดแล้ว ก็ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับ ด้าน ข้างๆวัดฝาผนังนี้ก็จะเป็นภาพวาด ที่สวยงามมาก
ขอความ เจริญ
เป็นภาพวาด
ที่เราได้กล่าวมา ขอความ ให้อยู่
นี่ วางลงไปแล้วนี่ไงคะน้อง
เดินออกมาจากนอกวัดแล้วนะครับ สรุปบนวัดก็จะ เหมือนกับพิพิธภัณฑ์ย่อมๆนะครับ มี ของ ที่หาหาดูยากมาก เป็นของใช้ของคนอีสานสมัยก่อน จำพวกเครื่องสาน เครื่องใช้สำหรับ ล่าสัตว์ เครื่องจักสานที่หาดูยากแล้ว แล้วก็ จะเป็นจำพวกพัด ของพระ ตามชั้นยศ แล้วก็ของสะสมที่หาดูยากจำพวกสแตมป์ เงิน สมัยก่อน ด้านบนสุดก็จะเป็นสารีริกธาตุ แล้วจะเจอกับวิวสวยๆด้านบน สวยงามมากครับขึ้นไปด้านบน ขับรถผ่านมาแถวโคราช เจอกับวัดที่สวยอีกวัดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลอง ลองเข้าไปดู สวยมาก โอ้สวยจริงอะ และอีกที่ที่เรามาเที่ยวครับ เป็นมูลนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะ ตรงนี้ผ่านมาเห็นสวยงามก็เลยแวะ อยู่ที่ โคราช ทางผ่านพอดี บรรยากาศสวยงามมาก ไป ดูข้างในไหม โอ้ สองข้างทางก็สวยงามมากนะ ที่นี่เป็นวัดที่สรพงษ์ชาตรีได้ ร่วมสร้าง หลวงพ่อโต แล้วก็พระวิหารที่นี่นะครับ เป็นวัดที่สวยงามอีกที่หนึ่ง บรรยากาศดีมากครับ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โอ้
สังฆังนามา มิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะคณมะกาลันเทวพุทธานุสตินายัญจะกโรมาเส ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ปราสาทตรงนี้สวยเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโขปะนะ
จรพงษ์ได้ไทยนั่นทำไมก็
สวย
เขาทำเป็นมูลนิธิจรพงษ์เลยนะ
อืม
แสดงว่าบทนี้แกก็ต้องตกให้
ลองเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดกันนะครับ โอ้ยภายนอกสวยสวยงามมาก เข้าไปชมภายในกัน บุกไปเข้าไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปถ่ายก่อนนะครับ วัดมูลนิธิพระพุทธจารย์โต ก็สวยงามนะครับ แต่ว่าเหมือนกับว่ายังสร้างไม่เสร็จ แต่ก็ยังสวยงามอยู่นะ ร่มรื่น สวยงามมาก
สกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลาสปาสาวินิโมจยันโตปาเปติ